ดีค่ะ พอใจมาเดินปราสาทนะคะ นี่เหมือนเขาวงกุฎเลยค่ะ แม่ไม่รู้นะคะ อย่าบอกแม่นะ สวัสดีค่ะ วันนี้หนูมาวัดบางกู่นะคะ
วัดปรางค์กู่นะคะ ที่จังหวัดชัยภูมิเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะคะอ่ะโอเคไปเลย ก็เป็นศาสนาโบราณนะคะ สถานนะคะ ที่จังหวัดชัยภูมินะคะพาเด็กๆมาดูนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ก็เป็นศิลาฤกษ์นะคะ ที่สมเด็จพระเทพรัตนสุดานะคะ สยสยามบรมราชกุมารีนะคะ มาเบิกเนตรนะคะ ปรางค์กู่นะคะ วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ด้านหน้าของปรางค์กู่นะคะ ตอนนี้เด็กๆเข้าไปข้างในแล้ว อ่ะเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปชมข้างในนะคะอ่ะพอใจเดินนำไปเลยนะจ๊ะ
มีเป็นที่นั่งได้ด้วยนะ
นี่นะคะโอ้ เหมาะสำหรับการถ่ายพรีเวดดิ้งมากเลยนะคะ
อันนี้ก็เป็นแบบ
เป็นประตูหน้าบันต่างๆในแต่ละช่อง
มัน มันมีตรงนี้ด้วยอ่ะ มันมีแบบกว้างมาก
นี่นะคะ อีกด้านหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวเราไปอีกบานด้านหนึ่ง
นี่ก็จะมีพระนะคะ
ตรงนี้ข้างในเจดีย์ก็จะมีพระนะคะ ให้เรา กราบไหว้นะคะ เดี๋ยวเราจะตามเด็กๆไปนะคะ ตอนนี้ เด็กๆเพลิดเพลินในการวิ่งชมนะคะ ตัวปรางค์กู่นะคะ สวยงามมากนะคะ เป็นสถาปัตยกรรม แบบเก่านะคะ โบกมือหน่อย <laughs>
คือแบบเสียวตกมาก บ๊ายบายค่ะ